สวัสดีจ้าทุกคนตอนนี้ก็มาพบกับแพทตี้ Channel อีกแล้วนะจ๊ะมื้อนี้แพทสิพาพี่พาน้องพาทุกคนมากินซอยจุพี่น้องจ้ามาพร้อมกับ
เปเล่หน้าแปลกแดกทุกอย่างจ้า
จ้าพี่น้องจ้าอย่าลืมนะจ้าหน้ารอพี่
นารอ
รอนะรอ
น้องจ้า
นารอ
หมู่แพทเนาะจ้าเพิ่นมากินน้ำพี่น้องจ้าเพิ่นมาเล่นน้ำแพทพอดีแพทเลยเฮ็ดซอยจุให้เพิ่นกินพี่น้องจ้าเพิ่นอยากเพิ่นเลยว่าอยากซิมพะนะพี่น้องจ้ามากินน้ำกันเลยพี่น้องจ้ามากับพร้อมข้าวเหนียวฮ้อนๆพี่น้อง ตับหวานโอ้ยมาพร้อมหลายๆอย่างเลยผักนี่บ้าโถพี่น้องอยู่ไสแล้วซ้ำผักเฮา
มันเอามา
ตามหาไปเก็บ
ยังบ่ทันเอามาบ่
ไอ้เดี๋ยวมาเอา ไปแมวก็
ซ้ำผักกับซ้ำบักใหญ่พี่น้องจ๋า มากินกันเลยอะเปจัดไปเฮา พุ่นน่ะพี่น้องเบิ่ง ป๊าดเนื้อน่ะสดแห้งอีหลีพี่น้องจ๋าเบิ่ง
ป้าเบิ่งผักเบิ่งผัก
พวก
น้องคะ
ผักผักผัก
เบิ่งผักพี่น้องจ๋าพุ่นน่ะผักนี่เต็มเหนียวเลยเพราะว่าเอาใส่บ่ได้
กินได้ด้วยนี่
ใส่บ่ได้เฮาแม่นเอาใส่นี่
มันหลายโพด ผู้ใดอยาก จกเอา
ใส่นี่แหละผู้ใดอยากกระจกเอา
เอาใส่
โอ้โหแซ่บบ่เพื่อน
แซ่บบ่
แซ่บเพิ่นว่าพี่น้องจ๋าเบิ่งดูเนี่ย พุ่นน่ะ ว้าว
เอาอันนี้กับอันนี้สองสหาย
ป๊าดโถพี่น้องจ๋าอุ้ยสุดยอดเลย
คุย
ผักอีเลิศเฮาจะใส่ว่า
อืม
ใช่ปะ
อืม กรึบกรึบเออ อืมของแท้เว้ย
แซ่บ มันมีมานำกัน3คนพุ่นน่ะคำเขา คำบักไงล่ะ สุดพี่น้อง
อืมเบิ่ง ตอนเนี้ย
เดี๋ยวเอามือมากำเนี่ยว่ามันถึกไอ้ยาว เจ้าเพียกับขมห้างพี่น้องแซ่บพร้อม
อ่อน
อืม
ตับ ตับหวาน มันก็สิได้ยินเสียงรถไถนะพี่น้องเพราะว่าเพิ่นย่ำ เพิ่นไถหน้าดำหน้าแล้ว
อืม
มื้อนี้ได้โอกาสเฮามาเจอกัน พี่น้องจ๋า
สามสหาย
จะหาย
ค่ะคลิปนี้ ฮอดล้านวิว เขาสิเอาหมู่แพทมากินนำอีก
อืม
เขาฮ้อนๆเดี๋ยว
แซ่บ
เนื้อเน้นๆ
อืมเอาเงินเอาไซมัน
อืม
อืม
สุดยอดเลย มีผักใส่นำเลยพี่น้องจ๋า เอามาเนี่ย
ไปเก็บมาว่าเนี่ย ป้าเนื้อไหม
เนี่ยหวานๆพี่น้อง ผักเนี่ยใส่เต็มย่างเต็มเลย
อืม
เนื้อสดอีหลีเนาะเนื้อนะ หวานหวาน พี่น้องใช้ มักพริกใส่ค่ะ
อืม
มื้อนั้นเฮากินผู้เดียวเพิ่นเลยถามพี่น้องถามมาว่าคือบ่เอาหมู่มากินนำพะนะ
มันนี้เลยจัดเล่นปะ
มื้อนี้ก็เลยจัดเลยพี่น้อง
อืม
แซ่บอีหลี
แบบ
จัดไปเฮา คือบ่ยกจักเทื่อนะ
กินกับน้ำพี่น้องน้ำเก๊กฮวย
น้ำเก๊กฮวย
เอาของเอาไหมแม่ อืม
หมักไทยทาเลยนะ
แก้วบ่คือหมู่ แซ่บพี่น้อง
แจกข้าว
น้ำเก๊กฮวย แซ่บ เดี๋ยวดูเนื้อแม่
30 กีบพี่น้องจ๋าอ่อนๆพู้นน่ะ
พี่น้อง
เนื้อแม่
บอกกับพี่กับน้องแหน่เพิ่นก็เหงาเนาะ
ว้าว
พู้นน่ะน้ำจิ้มแหมพี่น้องจ๋า โอ้แซ่บเลย
อืม
เสียงรถไถยามบ่มาก็บ่มา
เพิ่นไถนาบ่
เจ้าหาตอนใหญ่เขาก็สิ มื้อหน้าสิพากินจระเข้พี่น้องจ๋า มันขายตัวละจักพันบ่ ตัวแห้งแกกินวะ
หืม อืมบ่มีเงินซื้อตัวละพันนะ
เนี่ยพี่น้องก็โอนมาให้ดอก
อืม
เนี่ยพี่น้องเนาะ
อืมอันนี้มันนะพี่ดาวกึบ
ตับหวาน
กึบกึบ
สมกับอยากบ่มั่ง
อืม
มึงพยาก อันนี้ก็วนกินไม่ล่ะว่าสิพากันเฮ็ดมื้ออื่น
ทั้งซอยทั้งกินมาเด้
ตอนนี้เปิดพี่น้อง
อืม
แซ่บอีหลีเนาะกับข้าวมันฮ้อนพี่น้อง ข้าวฮ้อนอีหลี
อืม
จนเที่ยง มันข้าวเที่ยงพอดีพี่น้อง
อืม
ก็สิไปซื้อ นู่นนี่นั่นก็
ติดคอ กินน้ำกัน อืม
เจ้าเพียกับผมครับ
ครบมา
ความมันอ่อน
อันนี้ค่ะ
อันแบบผมคนหนึ่งก็สิบ่แซ่บเลยนะ กินหลายคนต้องแซ่บไปเลยพี่น้องกัน แม่น
ญาติกันกินญาติกันกิน
ญาติกันกินแซ่บ พี่น้อง
อืม
พอ ตายบ่ พันแห้งเบียร์ซ้ำค่ะ <laughs> เมื่อคืนนี่พากันซุ่มกันอยู่ว่าเด้อพี่น้อง มวนมาหากันค่ะ
ป้าเดี๋ยว
พี่น้องเบิ่ง เนื้อกล่องเนี่ย
โอ้คำเขา
พูดน่ะ
อื
หวานจ่อยๆบ่
ม อืม
พร้อมกับน้ำเจ๊กมานี่มากขนาดเนาะ
มากขนาดสู้ตาย
มื้อนี้กระต่ายบ่ได้มาพี่น้อง กระต่าย
เลี้ยงไว้บ้าน
เฮาเลี้ยงไว้นะ
เลี้ยงไว้บ้าน
ดาวฮู้บ่เพื่อเลี้ยงกระต่ายไว้เด้อ
อืม
อันเลี้ยงแต่บัก
มันเป็นตาหัก มันตาหักมันมีแค่สองเล่มเนาะ
เลี้ยงแต่อีเบลล่า
เขาเลี้ยงไว้เหมือนกันล่ะอืม
บ่ มื้อแลงมันก็มาดอก กระต่ายตัวนี้ฮู้จักความเด้พี่น้อง
อืม
เพิ่นสิไปเลาะไปเที่ยวยามมื้อนี้ มื้อแลงแล้วก็มา
ไปบ่ได้มันกุดหูอยู่
บ่
อืมเราไปทัว
เว้าดอกในก็บ่ได้เนาะฮักแฮงเนาะกระต่ายตัวเนี้ย อันหวานจ่อยๆพูดน่ะ
นะ
หวานมากแล้ว แซ่บว่าซั่น น้ำพริกเส้น ผัก ผักนี่ หลายคักพี่น้องจ๋าเก็บเอานำบ้านเบิดเลยผักน่ะ
ข่าวกล่องที่แรกก็ตื่นเต้นนะพี่น้อง
ว่ามันบ่ได้เก่งคือจังอันนั้นเนาะปีตอนแรก ปีตอนแรกนะพี่น้อง
อายอาย
อายเขา เดี๋ยวนี้
จะอายอยู่
ไปอ่ะเบิ่งเขา นั่นไอ้ดาวน่ะ
เดี๋ยวเล่นให้
พุ่นน่ะ
ยกอย่างเดียว
อืม
ก็ถ้
คอแห้ง
าเบิ่งอยู่ปานใดมันสิเติมปานใดมันสิเติมอยู่ อืมมันจะขวมอยู่ได้ละเนาะอืม
มื้อหน้าเฮาเอาปลามา จุ่ม
ปลาจุ่มอะ
ปลาอีหยังวะมันค่อยสิแซ่บวะ
ปลาจระเข้
เฮ็ดอันอีหยังเกาะ
ปลาจระเข้บ่เห็นเหรอเพิ่นกิน
มื้อหน้าแพทสิว่าสิพากินเนื้อจระเข้
เนื้อจระเข้ตัวใหญ่มากพอดีเต็มถาดเฮาเลย
อืมแล้วก็เฮ็ดแจ่วจุ่ม
ผู้ใดอยากก็มาเด้อเบิ่งแล้วก็ได้
ครับพี่น้อง
ถ่าอยู่ กินถ่าดอกมื้อแลงน่ะ มื้อแลงก็มา พี่น้อง เนื้อแม่หวานจ่วยๆสดอีหลีเด้พี่น้อง มันก็คำใหญ่โพด บ่เหี่ยวเลย
ยังบ่ได้ชิมตับเลยเอาตับก่อน
หวานบ่เพื่อน
อืมสุดยอด
ดี
น้ำหอมกับ เก่งมาก
อืม
แซ่บห้างพี่น้อง เข้ากันปานหยัง ป้าพี่น้องเบิ่ง น่ะแซ่บมากบักหลายกินสามคนแซ่บมา
เบิดกับ
ของแก้มเฮา พี่ก็มาจุ่มน้ำเขาไปเลยเนาะ ว้า
อืม
อ๋อโทษทำให้มันจะดีดไปบนดอก อ่างมาก พี่น้องจ้าคลิปนี้ กดไลค์กดแชร์หลายๆเด้อ เดี๋ยวพวกแพทซิมาร่วมตัวกันอีก เดี๋ยวจักหน่อยเพื่อนก็ไม่ส่องเป็นของเพื่อนเอง ตอนแรกๆไปเลยกะเราของเสือคือได้แม่นี่ดีเด้เดา
แป๊บเดียวเนาะ คือว่าแป๊บ
เริ่มเลยนะ กินเพื่อ ตับหวานแห้งพี่น้อง กินหลายคนนี่ต้องแซ่บ เบิ่ง ข้าวฮ้อนๆ พี่น้องเอ้ย
ข้าวก็หนึ่งใหม่
แม่น พันจังไหนก่อนเพื่อนมึงว่าพัน พันกับพันไหน
อืม
พันจังไหนก่อน
นี่ เอา30กีบมาโอ้ย นี่เก็บไว้ให้พันอยู่เนี่ย วางโมะ แล้วก็เอาเนื้อใส่ จังซี่ต้นหอมด้วยใส่เนี่ย
แซ่บ
จังซี่แล้วก็พันไป
บ่
อืม
จังซี่
จวดจาดบ่แบบ
แล้วก็คุยจังซี่
อืม
พี่น้อง
ม
แนวนี้แหละแนวมันแซ่บ ปลาร้าไปแล้ว
อืม
แซ่บแห้งพี่น้อง
เช็ดปากไงเพื่อนจะกินโฟมลาย กินเนื้อนะว่ามันทีดีบ
เพื่อนฮักกันพี่น้องจ้าเป็นนักเสีย มือแรกกัน
ก็สิดีนำกันเป็นบางเทื่อบางเทื่อก็หยุมหัวกัน
อย่าตีกันนะเด้อ
อืม
กินไป ดาวพร้อม บาดโถพี่น้องแซ่บคักเบิ่งดูพี่น้องจ๋าเนื้อกองจุนพูนบักใหญ่ๆเดี๋ยวสิพากันไปจ่วยน้ำหลังคือเก่าพี่น้องคลิปนี้มาโดนแล้วพี่น้องจ๋า แพททั้งสาม แพทกับหมู่แพทสามคนพี่น้องจ๋า ก็ต้องขอลาพี่ลาน้องไปก่อนเนาะจ้าพี่น้องจ๋าอย่าลืม
แต่มื้อหน้าสิมากินใหม่อีกพี่น้อง
จ้าอย่าลืมกดไลค์
กดแชร์ติดตาม
กดแชร์ ช่อง
นำเด้อพี่น้องจ๋าไปแล้วคลิปนี้หวัดดีจ้า
สวัสดีจ้า